อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้อาจารย์สุรัตน์ พลังจักรวาล ก็ มาพบกับพี่น้องอีกนะครับหลังจากที่ห่างเหินกันไปก็ ก็พอสมควรนะครับเนื่องจากอาจจะมี เกี่ยวกับ ภารกิจการงานหรือก็มีภูมิอากาศไม่ค่อยดีนะครับ ฝนฟ้าพายุพัดคะนอง ครับ วันนี้ก็เลยก็เอามามาคุยกับพี่น้องนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของพลังจักรวาลนะครับ พลังจักรวาลก็เป็นสิ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ซึ่งซึ่ง มันอยู่คู่โลกมาเป็นล้านล้านปีนะครับ แต่อยู่ที่เรามนุษย์เรานี่จะค้นคว้า ค้นคว้าหามันว่าเป็น มันคืออะไรนะครับ ทำไมมนุษย์เราจะต้อง มาศึกษาเกี่ยวกับโลกลี้ลับอะไรต่างๆนี้ ก็เนื่องจากว่า คนเรานี่มีการ เวียนว่ายตายเกิดนะครับ มานานแสนนาน บางคนก็ เกิดมาก็ระลึกชาติได้จำได้ว่าชาติที่แล้วเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะเกิดเป็นเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นเต้าอะไรเงี้ยบางครั้งก็เกิดไป ในยุคโบราณอย่างเงี้ยยุค สมัยสุโขทัยอยุธยาหรือสมัยดึกดำบรรพ์เนี่ยก็มาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าผลกรรมที่มัน หลังจากที่ที่มาเกิดแล้วเนี่ยมันก็จะตามมา มันตามมาหาเรานะครับเพราะว่าแต่ถ้าเราไปทำ สิ่งที่ไม่ดีไว้เนี่ย เราอาจจะใช้กรรมมา หรือตกนรกหรือพ้นกรรมมาแล้วเนี่ย พอชาตินี้เราก็ ก็มารับผลวิบากกรรมของเรามา แต่เราก็จำไม่ได้นะครับว่า ตอนที่เรามาเกิดเนี่ยทางยมทูตเขาก็ให้กินน้ำลืมความจำนะครับ ว่าเออมนุษย์ตัวนี้หลังจากที่ลดใช้กรรมในในในแห่งนรกภูมิแล้วเนี่ย จะต้องไป ไปผุดไปเกิด ในโลกมนุษย์อีกก็เอาขึ้นมาเกิด ก็เกิด ตาม พรหมลิขิตนะครับ ตามกรรมที่เรา ทำมาเกิดเกิดเป็นคนรวยเกิดเป็นคนจนเกิดเป็นกรรมกรเกิดเป็น ผู้นำ เกิดเพศหญิงเพศชายอะไรต่างๆนี่ก็แล้วแต่ บุญกรรมวาสนานะครับบางคน ทำทำบุญไว้มาก ก็เกิดในตระกูล ที่ที่มีเงินมีทองนะครับบางคนก็ มีทุกข์นะครับ เกิดในตระกูลที่ยากจนก็ ก็ลำบากแสนเข็ญเพราะฉะนั้นเนี่ย วิบากกรรมเนี่ย มันส่งผลมานะครับ จากอดีตชาติมาถึงปัจจุบัน แต่บางคนบอกว่า เราจะเพิ่งไปคิดถึงอดีตชาติเลยเพราะเราก็จำไม่ได้ว่าเป็นอะไร ใช่ไหมแต่หลักการของ ของพลังจักรวาลแล้วเนี่ย มันมีเหตุมีปัจจัยนะครับว่า ถ้าถ้ามีไม่มีเหตุมาไม่มีมูลเหตุมาเมื่ออดีตชาติผ่านมาเนี่ยปัจจุบันชาติก็จะไม่มี อนาคตก็ไม่มีนะครับ แต่บางคน อย่างบำเพ็ญบารมีมานานแสนนานเนี่ยบางคนก็อธิษฐานนะครับ ว่าอนาคตขอให้เกิดในยุคพระศรีอริยเมตไตรนะครับอันนี้คือสะสมมาเรื่อยๆ บางคนก็อยากจะเกิด เข้าไปนิพพานเลยไม่ต้องไปผุดไปเกิดเลย บางคนก็อยากเป็นเทวดาเป็นพระอินทร์พระพรหมอะไรต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อยู่ที่แรงอธิษฐานเนี่ยเขาเรียกอธิษฐานบารมีนะครับ บางคนสร้างบุญสร้างกุศลมาก็ไม่ได้อธิษฐานอะไร ก็คิดว่าทำบุญ เพราะฉะนั้นมันก็เป้าหมายลอย ลอยลอยก็คือว่า พอเกิดมาปั๊บเราก็ไม่มีเป้าหมายว่าเรา จะ ไปถึงขั้นไหน เช่นเราอยากจะไปอยู่บนสวรรค์เนี่ย หรือไปหรือไปเกิดใน ในครอบครัวที่ร่ำรวยมีมหาสมบัติเยอะ รวยรวยรูปรวยทรัพย์รวยสมบัติมีเงินมีทองมากมายเงินมหาศาลนะครับ อันนี้ ก็ ก็ดูแล้วว่ามันเป็นเพราะวิบากกรรมนะครับ ส่วนเราจะรู้ได้ไงว่าคนนี้เขา เขามีวิบากกรรมดีไม่ดี ก็ก็ดูผลปัจจุบันนะครับ สมมติว่าเขาเกิดมาเนี่ย ง่อยเพียเสียขานี่แสดงว่าเขาก็ รับกรรมมาต้องมาชดใช้ ถ้าเกิดเขาเกิดมาแขนขาดีรูปงาม มีทรัพย์เยอะทรัพย์มากมายแสดงว่าผลกรรมเขาส่งมาดีเขาถึงได้อยู่ใน ในสถานที่ที่ดี มีครอบครัวที่ดี มีบริวารที่ดี ตอนนั้นก็มีเคสต่างๆที่มาปรึกษาอาจารย์นะครับว่า เอ๊ะ เขา เขายากจนเนี่ยเขาจะแก้ปัญหายังไงล่ะ ตอนนี้ อาจารย์ก็เลยก็ต้องบอกเขาว่า ถ้าคุณรู้จักทำงาน ขยันหาทรัพย์ ขยันหาทรัพย์ เมื่อหาทรัพย์ได้แล้วเราก็ต้องรู้จักเก็บ เก็บไว้ใช้นะครับ แล้วก็ใช้ที่จำเป็น นะครับ แล้วก็ รู้จักทำบุญทำทานบ้างอะไรต่างๆเนี่ยทำบุญกุศลต่างๆเนี่ย เมื่อเราหาทรัพย์ได้เราก็ต้องใช้ทรัพย์ให้เป็นใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์แล้วหมุนเวียนกลับมา แล้วให้เงินมันหมุนเวียนไม่ใช่ว่าเอาไปเล่น เอาไปยมุกอะไรเนี่ยมันก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นก็แนะนำไปอย่างนี้ครับ คืออาจารย์ก็แนะนำด้วยหลักการ หลักการทางจักรวาลนะครับ คือสิ่งที่มันมีเหตุปัจจัยมาคือ เมื่อเรามีความขยัน มีความอดทน มีความตั้งใจจะทำงาน เงินตรงนั้นมันก็มานะครับ เงินอยู่ทุกที่นะครับ มันอยู่ที่ว่าเรา จะไขว่คว้าหรือเราเห็น เห็นไหมว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ มันจะทำประโยชน์ให้กับเรายังไง ถ้าเราใช้สติปัญญา บาง บางคนเนี่ย ก็ไม่รู้จะพูดยังไง เพราะว่าสติปัญญานี่คือว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ ก็ต้องปรึกษา แต่นี้อาจารย์ก็เลยแนะนำว่าให้ไปนั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคือ ให้มีสติ มีสตินะครับรู้จักสงบ ทั้งกายวาจาใจ วาจาก็สงบ กายก็สงบ ใจก็สงบ พูดจาไพเราะ พูดจาอ่อนหวาน พูดจาในสิ่งที่มีประโยชน์ นะครับ ไม่พูดปด ไม่พูดเท็จ พูดในแง่ดี พูดในเชิงปริศนาธรรม พูดในเชิงสร้างสรรค์ เพื่อพูดเพื่อให้เกิดสติ บางครั้งก็ต้องมีการ พรรณนาว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นถึงเป็นอย่างนี้ เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้ว วันสุดท้ายมันก็ต้องเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ก็อธิบายหลักการและเหตุผล บางครั้งก็สมาชิกก็ไม่เข้าใจ พอตอนหลังเขารู้ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง อย่างเช่น ทำไมหน้าที่การงานไม่เจริญก้าวหน้า อาจารย์ก็เลยบอกว่าให้ให้ให้ลอง อ่าไปไหว้พระไหว้เจ้าสงบสติอารมณ์ตั้งสตินั่งกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน แล้วก็คิดแต่ต่อหาเหตุผลว่าเอ๊ะมันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้ ให้งานเราไม่ก้าวหน้า อันนี้นะครับ แต่เมื่อเราไปทำบุญสุนทานแล้วอะไรแล้วจิตใจมันสงบ ถ้าเราจะหมกมุ่นคิดมากมันก็จะไม่สงบมันก็คิดอะไรไม่ออก ก็กลายเป็นโรค ไมเกรนซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย นะอาจารย์จึงแนะนำว่าให้ ให้มีสติก่อนจะมีสตินี่เราต้องต้องจิตใจให้สงบ สงบด้วยอะไรด้วย ความจริงความคิดเนี่ยความคิดเนี่ยอันตรายมากบางทีคิด จริงไม่จริงใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยบางที มีจริงหรือไม่มีจริงหรือจะทำได้หรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยเริ่มต้นความคิดก็ผิดแล้วถ้า คิดในแง่บวก คิดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจริงนะนะ มันก็ต้องเป็นมีปัจจัยมาแล้วมันจะเกิดขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นเหตุเหตุที่ความคิดไม่ดี มันก็ส่งผลให้พูดออกมาไม่ดี พูดออกมาไม่ดีการกระทำมันก็ไม่ดี แต่บางคนก็บางทีจะสวนทางกันนะปากกับใจไม่ตรงกัน ใจอย่าดีแต่ปากอาจจะพูดจาไม่เพราะ อันนี้ก็ ก็อาจจะต้องแก้เรื่องเรื่องวาจานะครับเพราะว่า วาจานั้น ถึงแม้เราจะเจตนาดีแต่การพูดไม่เพราะนี่มันก็อาจจะไป กระทบกระเทือนจิตใจเขามันก็ทำให้เกิด โรคติดฉินนินทากันมันก็จะกลายเป็น สิ่งที่ทำให้ คิดมาก นอนไม่หลับเอ๊ะ ทำให้เราคิดว่าเอ๊ะทำไมเขาว่าเราทำไมเขาด่าเราอ๋อเขาด่าเราเพื่อให้ดีหรือหรือด่าเราเพื่อให้ทับถมเราเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งคำพูดเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าคำพูดนี้มันเป็นคำพูดที่ ที่เชิงสร้างสรรค์เปล่าหรือว่าเชิงทำลายเรา ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าถึงแม้เขาจะพูดเราไม่เพราะแต่เขาเชิงสร้างสรรค์นี่เราก็ต้องฟัง แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเอ๊ะสมัยนี้มันก็ มัน มันก็มี มีเยอะ นะครับที่ที่เขาพูดไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราก็ต้องมา มาดูว่า เจตนาเนี่ยเขาเจตนาอะไรนะครับสมมติว่าถ้าเราไม่รู้จะพูดอะไรเราก็ไปขอคำปรึกษา ปรึกษาก็ อย่างอาจารย์ก็จะให้คำปรึกษาตลอดนะครับเช่น เออทำยังไงถ้าเกิดโดนผีเข้าอ้าว โดนผีเข้านี่แสดงว่าคุณนี่ จิตใจคุณเนี่ย ไม่อยู่ในกับตัวแล้ว อะไรต่างๆเนี่ยมันเข้ามาในสมองในจิตใจเราทำให้ฟุ้งซ่าน ถ้าภูตผีปีศาจวิญญาณมาก็จะโดนเหมือนผีเข้า ถ้าจิตใจเข้มแข็งมีสติจิตสงบ ผีมันก็ไม่เข้าแล้วครับ นะครับแต่นี้ว่าจิตใจอ่อนที่สงสารช่วยเหลือคน มันก็เกิด จุดอ่อน จุดอ่อนที่ที่บางคนว่า โดนคุณไสยโดนของโดนกระทำต่างๆเนี่ยก็มันก็แสดงว่าจิตใจเราเนี่ย อ่อน ใจเราไม่เข้มแข็ง ก็ตกเป็นทาสของ ของ สิ่งมืดสิ่งมัวเมาสิ่ง มนต์ดำ พวกเวทมนต์คาถาคุณไสยอะไรต่างๆที่เข้ามาสู่ สู่เราเนี่ยเพราะฉะนั้น สิ่งที่ ที่ปัจจุบันเห็นมาเนี่ย ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นวิถีชีวิตของเราแต่ละคนแต่ละวันที่เราจะต้องปฏิบัติกันบางครั้งของง่ายๆเราก็แก้ไม่ได้ เช่น เราท้อเราเหนื่อย หรือหรือหรือเรามีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานเนี่ย เราก็ต้องมาจิตใจให้เราสงบก่อน แล้วใช้ความคิด คิดในแง่ดีคิดในแง่บวก คิดให้รอบคอบ คิดแล้วก็จุดอ่อนอยู่ตรงไหนแล้วก็ค่อยแก้ โอ้ที่งานเราไม่ดีก็เพราะว่าอาจจะบกพร่องต่อหน้าที่ตรงนั้นเราต้องมาแก้ไขตรงนี้ หรือว่า หรือว่างานการมันไม่เหมาะกับเราหรือความรู้ความสามารถเราต้องมีเหนือกว่านั้นเราก็อาจจะเปลี่ยนงานใหม่หางานใหม่มาทำนะ คือเราเราก็จะไม่โทษของเอ่อเวรกรรมนะครับแต่มันเป็น กรรมที่มันสะสมเก่ามาแล้ว ซึ่งเราจะตกเป็นทาสของมันเราจะต้อง ไม่อยากทำงาน ทำแล้วไม่สำเร็จ คิดในแง่ลบตลอดเวลาเนี่ยนี่เป็นวิบากกรรมที่มัน มันสิงมาในในจิตใต้สำนึกของเรานั่นเนี่ยเราต้องสร้างของพลังจักรวาลคือพลังใหม่ เช่น ถึงแม้มันจะมีอะไรเก่าๆเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ต้องคิดถึงเรื่องเก่าเราคิดถึงเรื่อง ปัจจุบันกับอนาคตเช่นปัจจุบันเนี่ย เอ๊ะเราจะเป็นคนดียังไง เอ๊ะเราจะ มีเงินยังไงเราต้องขยัน เอ๊ะเราจะต้อง จิตใจสงบไงเราก็ต้องฝึกสมาธิอย่าฟุ้งซ่านอย่าไปเล่นการพนันอย่าไป เที่ยวเตะหรือ หรือไปพูดจาผรุสวาทไปด่าทอกันเอา เอาแพ้เอาชนะกันเนี่ยบางทีเราก็ต้องนิ่งสงบพูดน้อยๆพูดด้วยกับหลักการและเหตุผล สิ่งที่ สิ่งทุกอย่างเนี่ยมันแก้ไขได้ด้วยพลังของจักรวาล จักรวาลเนี่ยมีมีทั้ง จุดจบมีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ มีสิ่งที่การปฏิรูปใหม่ ของพลังจักรวาลตอนนี้อยู่ที่มนุษย์นั้นคิดได้ไหมคิดได้ไหมว่า เอ่ออนาคตเนี่ยสมมติว่าอนาคตเนี่ย เขาบอกอนาคตนี่จะต้องเกิดเหตุภัยพิบัติจะ เกิดล้มตายกันทีนี้เราต้องมีสติเราก็ต้องมานั่งสมาธิสงบสติอารมณ์ อ๋อที่มันอาจจะเกิดภัยพิบัติได้อาจจะอาจจะก็ได้ เช่นถ้าเกิดมี พายุมาแล้วเราไปอยู่ในในใกล้ๆกับพายุแล้วก็ได้รับอันตรายอันนี้ก็ถูก อันนี้เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ว่าอาจจะเกิดขึ้น สมมติถ้ามันไม่เกิดขึ้นแล้วก็ปลอดภัย แต่ถ้าเราเกิดขึ้นแล้วก็หลบเลี่ยงได้อันนี้เพราะฉะนั้นพลังจักรวาลนี้ให้เราใช้สติ แก้ไขปัญหา อดีตกับอนาคตให้ได้ อดีต อาจจะแก้ไม่ได้ แต่ว่าเราจะแก้แก้ยังไงให้ ไม่ให้เราจะเลย เหมือนกับอดีต คือผิดซ้ำซ้อนเข้ามาอีก เมื่อเมื่ออดีตมันผิด ปัจจุบันเราก็ต้องไม่ผิด จุดอ่อนที่เราผิดเพราะอะไรเราก็ต้องแก้ไขตรงนั้น ใช่ไหม ถ้าเกิดว่า ถ้าเราตื่นตระหนก ตกใจ เหตุ คำพูดต่างๆเนี่ยพูดให้เราตื่นเราก็ต้องมีสติ แล้วก็ใช้สติปัญญาเราแก้ไขนะครับว่า เอ๊ะถ้าเกิดแผ่นดินไหวเราก็ต้องออกมาจากอาคารตึก แล้วไปอยู่ในภูมิประเทศที่ที่มันไม่ไม่เกิดเหตุแผ่นดินไหว อันนี้เราเราก็วิเคราะห์ได้เราก็ต้องศึกษาข้อมูลศึกษาภูมิอากาศภูมิประเทศผืนดินตรงนั้นตรงนี้ ถ้าเรา น้ำทะเลหรืออะไรต่างเนี่ยถ้าเรา รู้จักข้อมูลรู้จักวิธีป้องกัน ถึงแม้มันจะเป็นวิบากกรรม มันมา เราก็รอดพ้นได้เพราะเรารู้จักแก้ไขปัญหา เรารู้ข้อมูลของปัญหาเราสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้ ถ้าน้ำท่วมเราก็แก้ได้เราก็กั้นเขื่อนกั้นน้ำสูบน้ำระบายน้ำ ป้องกันระบายน้ำไม่ดีน้ำก็ไม่ท่วม ใช่ไหมก็ เมื่อเมื่อเรามีการระบายน้ำที่ดีน้ำก็ไม่ท่วม อย่างบ้านเราเนี่ยท่อตันเราก็ลอกท่อระบายน้ำอันนี้แก้ปัญหาไฟไหม้เราก็มีระบบการป้องกัน มีถังน้ำยาดับเพลิงมีดับเพลิงมีหน่วยระวังป้องกันเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีของสิ่งที่ ที่ดีกับไม่ดีคู่กัน มีขาวก็ต้องมีดำ มีดีก็มีชั่ว มีเกิดเหตุก็มีระงับเหตุ ครับ มีมีความรวยก็ต้องมีความจนเพราะฉะนั้นเราเราต้องมีสติว่า เราเราสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่าง เพราะมันมาคู่กันมาคู่โลก ทีนี้เราต้องเลือกอยู่ว่า ถึงแม้จะ ไม่ดีแต่ให้ให้มันดีน้อยหน่อย แต่ถึงจะดีไม่มากก็ดีปานกลางก็ยังดีก็อยู่ในทางสายกลางครับถือว่าประคองตัวไว้ว่าเอ๊ะทำไงให้ ให้มันเดินในชีวิตของเราได้ในในทางสายกลาง นะครับว่าจะชั่วเอ้ย ให้สติไว้มีสติไว้อย่าอย่าเอ้ยจะตีกันเอ้ยอย่าไปตีกันอย่าไปตีกัน เอ๊ะอย่าไปเล่นการพนันเอออย่าไปเล่นอย่าไปดื่มสุราเอออย่าไปดื่ม สติอะไรอ๋อเราต้อง กินน้ำเยอะๆกินอาหารกินอาหาร ให้ให้ดี ไขมัน ลดน้อยลง มีการออกกำลังกาย นะครับหลังจากวันนี้ที่ที่ให้เดินจงกรมอะไรเนี่ยเพื่อให้มีการยืดเส้นยืดสายการเดิน แล้วก็มีสติ นะครับมีการเพ่งเพ่งไปที่ต้นไม้ เพ่งดินน้ำลมไฟ เพื่ออะไรให้จิตสงบ แล้วพลังพลังต่างเนี่ยมันจะเข้ามาในตัวเรา เท้าเราได้สัม ผัสกับหญ้าสัมผัสกับดิน นะครับ เราก็จะมีความรู้สึกว่าพลังเนี่ยมันวิ่งขึ้นวิ่งลงในตัวเราเพราะฉะนั้นจิตใจจะสงบ ดังนั้นการที่ที่เรา เดินกรรมฐาน หรือบางครั้งเราก็อาจจะใช้วิธีเดินธรรมดาก็ได้เดินไปแต่เรามีให้มีสติว่าตอนนี้เรากำลังเดินนะเดินไป เดินไปเดินมา แล้วก็ยืดเส้นยืดซ้าย ยืดแขนไปให้มีสติคิด คิดวิเคราะห์ว่าเอ๊ะ วันนี้เราทำอะไรมา เอ๊ะมันดีไม่ดีแล้วก็รู้จักวิเคราะห์ พอวิเคราะห์มาแล้วเราจะได้รู้จักการแก้ปัญหา เอ๊ะ ถ้าเราแก้ปัญหาอันแรกเนี่ยมันแก้ไม่ได้เอาเอาเราแก้วิธีที่สองเนี่ยแก้ได้ไหมวิธีสองก็แก้ไม่ได้อีก ลองเอาวิธีที่สามที่สี่ที่ห้า ปรากฏว่า วิธีที่ห้าแก้ได้เพราะนั้นเนี่ยเราจะต้องรู้จักการแก้ไขปัญหา ถึงแม้จะไปวิบากกรรมมาเนี่ย โอ้รับเคราะห์กรรมมาอย่างหนัก